ที่จะทำผลิตภัณฑ์นะคะ เราเคยสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเรากินซองชาที่เป็นกระดาษหรือพลาสติกอะค่ะไปเยอะๆถ้าเรากินเป็น10ปี20ปีมันจะเกิดผลแก่ร่างกายเราไหมอะเพราะเราไม่รู้เลยว่าเยื่อกระดาษทำมาจากพลาสติกคุณก็รู้
มันเคลือบอะไรอยู่บ้าง
เคลือบอะไรอยู่หรือเปล่านะคะในวันนั้นนะคะเราไม่เคยรู้เลยนะคะว่าจะมีการตรวจสอบในเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆเขาให้ใช้อยู่แล้วเพราะมันผ่านมาตรฐานระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะการกินสะสมนานๆเราเป็นคนที่รักสุขภาพหมายความว่าเราจะดูแลตัวเราเองค่ะเราจึงไปคิดค้นว่าอะไรใช้แทนซองชาที่ทำมาจากพลาสติกได้ตอนนั้นนะคะ
อ่า อืม อืม ครับ
เราก็ได้ในเรื่องของเยื่อนะคะเยื่อใบหม่อนเนาะอันนี้เยื่อใบหม่อนมีใบ
ใช่
certificate เรียบร้อยเลยนะคะมีใบ cer มีใบรับรองนะคะว่าเป็นเยื่อใบหม่อนแท้ 100% นะคะเป็นเยื่อใบหม่อนที่ทำการสกัดมาแล้วทำการแบบ มาในรูปแบบของซองแล้วปลอดภัยนะคะมีใบรับรองเรียบร้อยเลยเนาะนะคะอ่ะอันนี้เราก็แค่จะบอกว่าเราศึกษาในเรื่องของ ในสิ่งที่เราอะค่ะ พอจะทำได้นะคะ
อืมครับ
มันก็จะเลยออกมานี่ค่ะนี่คือลักษณะของซองชาที่ทุกคนเข้าใจว่ามีคาเฟอีนแต่เขาไม่ใช่ชาที่มีคาเฟอีนเขาคือสมุนไพรที่ถูกบดละเอียด9ชนิด